นะครับผมอีแต๋นซิ่งนะครับ ก็คันนี้เปลี่ยน หน้าแป้นใหม่นะครับ เปลี่ยนหน้าแป้นใหม่เปลี่ยนเสาใหม่นะครับ ขยายคอเป็นสองนิ้วครึ่งนะครับ พร้อมกับติดตั้งข้ออ่อนลวดถัก แบบสั้นนะครับเห็นหรือเปล่าวะ พร้อมใส่เป็นชุดหน้าแป้นให้นะ จัดทรงท่อให้ใหม่นะครับ ยกสูงนะครับ แล้วก็ เดินข้างหลังเป็นสามนิ้วนะครับ ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวแปดนิ้วนะครับ สามจุดสี่แท้อย่างหนานะครับ ป้ายร้านให้ด้วยนะ เดี๋ยวฟังเสียงนะ โคตรลั่น